สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ YouTube ช่อง Art Saradee Channel ใต้ร่มอารามสารธรรมนำชีวิต คลิปนี้พาทุกท่านมาเที่ยวชม อุโบสถไม้แดงที่วัดพระพุทธแสงธรรมอำเภอหนองแขจังหวัดสระบุรีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้วันที่ถ่ายทำก็คือวันที่ 28 ตุลาคม 2565 นะครับ วันนี้เป็นวัน มุทิตาจิต อายุวัฒนมงคลของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรธรรมภาณนะครับ วันนี้ทางฝั่งศาลาปฏิบัติธรรมก็จะมี พุทธศาสนิกชนนะครับลูกศิษย์ลูกหาของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณนะครับได้ แวะเวียนมาถวาย มุทิตา อายุวัฒนมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับอีกสักครู่หนึ่ง นะฮะก็จะพา ไปฝั่งศาลาปฏิบัติธรรมซึ่งใช้ในการ ประกอบพิธี นะครับ ตอนนี้เข้ามาภายใน พระอุโบสถหรือว่าโบสถ์ไม้แดงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมี ลูกศิษย์ลูกหาครับพุทธศาสนิกชนได้ ทยอยกันเข้ามา สักการะ พระพุทธรูปซึ่งเป็น พระประธานองค์ใหญ่นะครับภายในพระอุโบสถ นะฮะ ก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะเดินเข้ามาทางฝั่งซ้ายมือก็จะมี รูปถ่ายนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะครับ เนี่ย ก็จะมีรอรับสายทานศรัทธา จาก ญาติโยมพุทธศาสนิกชนนะครับที่สนใจอยากที่จะ ทำบุญนะก็มีป้ายบอกบุญนะครับขอเชิญร่วม ทำบุญสร้างบารมีเป็นอิฐหินปูนทราย นะครับหรือว่า ร่วม เกี่ยวกับ การสร้างห้องน้ำในเขตสงฆ์ นะฮะ ใครที่ ผ่านไปผ่านมานะครับได้แวะเวียนเข้ามาเที่ยวชมก็เรียนเชิญนะครับ ได้ทำบุญร่วมกันกับทางวัดพระพุทธแสงธรรมนะฮะ เป็นพุทธปฏิมากร นะครับ ตรงบริเวณ ภายในพระอุโบสถนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะเด่น นะฮะ พาคุณผู้ชมนะครับมาชม ในขณะที่รอเวลา ที่จะเริ่มมีได้ประกอบพิธี ถวาย มุทิตาจิต นะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณนะครับจึงจะ เริ่มขึ้นในช่วงเวลา 13 นาฬิกาของวันนี้นะครับ 28 ตุลาคม 2565 นะฮะ ก็ได้พาคุณผู้ชมมาแวะชม อุโบสถไม้แดงนะฮะหรือว่าโบสถ์ไม้แดงนะครับ รอเวลาไปก่อนนะฮะ ซึ่งคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับหรือว่า ท่านที่เพิ่งเคยเข้ามาก็อาจจะ เคยเห็นคลิปนะครับของช่องไลฟ์สารดี Art Saradee Channel นะฮะใต้ร่มอารามสารธรรมนำชีวิตก็ได้เคยนำเสนอ เกี่ยวกับ อุโบสถไม้แดงโบสถ์ไม้แดงไปบ้างแล้วในหลายคลิปนะฮะ อันนี้ก็แวะเวียนมา พาชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะ ให้เห็นบรรยากาศ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับก็ไม่ได้ใช่วันหยุด หรือวันนักขัตฤกษ์แต่อย่างใดนะครับแต่ก็ยังมี พี่น้องนะฮะ พุทธศาสนิกชนญาติโยมศิษยานุศิษย์ ได้ เดินทางมานะครับทำบุญไหว้พระสักการะพระประธาน ได้มามุทิตาจิต ในวัน อายุวัฒนมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณกันนะครับในวันนี้ฮะ ก็จะมีญาติโยมได้ มานะครับกราบไหว้ ปิดทองนะครับ ซึ่งเบื้องต้นนะครับท่านที่เดินเข้ามาภายในอุโบสถทางซ้ายมือนะครับก็จะมีให้ บูชา ดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็แผ่นทองนะฮะ ตรงที่ท่านแม่ชีได้ตั้งบูธตั้งโต๊ะไว้ต้อนรับ สายทานศรัทธาญาติโยม ที่เข้ามาทำบุญใน โบสถ์ไม้แดงตรงนี้นะครับได้บูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็แผ่นทองมา เพื่อที่จะ มากราบ นะฮะ สักการะพระประธานซึ่ง สวยสดงดงามนะครับวิจิตรการตา นะครับเดิมทีเป็นสีขาวล้วนทั้งหมดนะครับทั้ง เบื้องหน้าเบื้องหลังทั้งองค์นะฮะแต่ตอนนี้ทางวัดพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณก็ได้เพิ่มนะฮะสีสันเพื่อให้ดู สวยงามเพื่อให้ดูวิจิตร สำหรับผู้ที่มาทำบุญนะครับดูแล้วก็ชื่นตาชื่นใจนะฮะ พอเรา ลักษณะการทำบุญที่ภายในอุโบสถนะฮะ ก็จะมีปิด แผ่นทองนะแผ่นทองก็จะมีตรงฐานพระประธาน นะครับแล้วก็ตรงองค์พระประธานถ้าสูงเท่าไหร่ก็ตามแต่ความสูงของผู้ที่ปิดทองนะฮะ นี่ครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้อง พุทธศาสนิกชนที่รับชมคลิปนี้อยู่นะฮะ ถ้า ผ่านไปผ่านมาแวะเวียนเข้ามานะครับอยู่ตรง อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับ เข้ามาทางประตูทางเข้าวัดแล้วก็มาทางซ้ายเลยนะฮะก็จะมีอุโบสถ โบสถ์ไม้แดงอยู่ ก็สามารถที่จะแวะเวียนมาเที่ยววัดทำบุญ ไหว้พระ นะฮะ เพื่อเป็นการ บำรุงค้ำชูพระพุทธศาสนา เป็นการขัดเกลาจิตใจ นะครับ เมื่อเรา เห็น ประติมากรรมประติมากร ที่สวยสดวิจิตรการตาแล้วเราก็สามารถที่จะเกิดความชื่นมื่นใจได้ อยากที่จะประกอบกรรมดีนะครับ ได้ ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่จะทำให้เราได้นึกถึงคุณงามความดี นะ หลังจากที่เรา ไหว้พระสักการะพระประธาน นมัสการพระประธานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตรงบริเวณทางออกตรงฝั่งซ้ายมือที่เราจะออกนะครับก็จะมี ให้ทำบุญถวาย สังฆทานนะฮะก็จะมีพระคุณเจ้าท่านรอรับสายทานศรัทธาจากพี่น้องพุทธศาสนิกชนอยู่นะครับ เดี๋ยวนะครับคลิปนี้พามาชมความงดงามของ โบสถ์ไม้แดงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ที่วัดพระพุทธแสงธรรมอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี โดยท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรธรรมภาน เจ้าคณะจังหวัดสระบุรีธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดพระพุทธแสงธรรมนะครับ ท่านใดก็อย่าลืมนะฮะ ก็สามารถที่จะแวะเวียนมาทำบุญ ไหว้พระกันที่นี่ได้นะครับ และทางวัดก็ยังเปิด เป็นสำนักปฏิบัติธรรมด้วยนะฮะท่านใดที่สนใจที่จะ มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมในโอกาสต่างๆก็สามารถที่จะติดต่อทางวัด มาได้นะครับก็มีการ ปฏิบัติธรรมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ภายข้างนอกแล้วนะฮะ เดินออกมาจากอุโบสถโบสถ์ไม้แดงเป็นที่เรียบร้อยนะครับพาชมบรรยากาศด้านนอก วันนี้แดดจ้านะฮะแต่ก็ไม่ได้ร้อนสักเท่าไหร่นะครับ มา PR ประชาสัมพันธ์บอกบุญไปยังพี่น้อง พุทธศาสนิกชนนะฮะได้มาทำบุญ ไหว้พระ ปฏิบัติธรรมที่วัดพระพุทธแสงธรรม อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี ถ้ามีโอกาสนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตาม YouTube ช่อง Art Saradee Channel ใต้ร่มอารามสารธรรมนำชีวิตฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ